นายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่แพทยสภามีมติลงโทษ3แพทย์เกี่ยวกับการรักษานายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 ค่ะ ซึ่งได้รับหนังสือมติของแพทยสภามีกรอบการพิจารณา 15 วันว่าตนนั้นได้รับข้อมูลจากคณะกรรมการเสนอความเห็นให้สภานายกพิเศษเพื่อพิจารณาตามมาตรา 25 พรบวิชาชีพและเวชกรรม ปี 2525 หมายความว่าคณะกรรมการดังกล่าวได้ให้คำปรึกษากับตน โดยจะต้องมีการพิจารณาผ่านคณะกรรมการทั้งหมด 4 ชุด ซึ่งกล่าวความคืบหน้าว่าจะยับยั้งหรือไม่ยับยั้งเรื่องนี้ยังไม่สามารถตอบได้ เพราะข้อมูลยังไม่ครบถ้วน แต่หากได้เอกสารครบแล้วคณะกรรมการชุดที่ตนตั้งขึ้นก็จะพิจารณาได้ทันที และเมื่อถามว่าหากในอนาคตมีพรบฉบับใหม่นายกสภาพิเศษควรมีอำนาจในการยับยั้งมติของแพทยสภาหรือไม่ นายสมศักดิ์กล่าวค่ะว่าต้องเปลี่ยนกฎหมายใหม่ เพราะตนทำตามกฎหมาย ถ้าไม่ทำตามกฎหมายก็จะมีความผิด เหมือนกรณีที่แพทยสภาหากพิจารณาอะไรที่ทำให้ผู้ที่ถูกพิจารณาโทษ คิดว่าตนเองไม่มีความผิด มีการฟ้องร้องขึ้นมาก็จะเป็นปัญหา เหมือนกับตน หากไม่ได้ดำเนินการหรือทำอะไรปล่อยเรื่องนี้ไปเฉยๆก็จะถูกฟ้องร้องได้ หากเห็นว่านายกสภาพิเศษไม่มีประโยชน์กฎหมายก็ต้องเปลี่ยน แต่เรื่องนี้ตนถูกบังคับด้วยกฎหมายว่าต้องทำงาน ส่วนกรอบระยะเวลาการพิจารณา 15 วัน จะเริ่มนับตั้งแต่เมื่อใดนั้น นายสมศักดิ์กล่าวว่าหากได้รับข้อมูลครบก็จะใช้เวลาในการพิจารณาแค่ 15 วัน ตั้งแต่วันที่ได้รับหนังสือจากแพทยสภา และจะพยายามไม่ขอขยายเวลาเพิ่มเติมค่ะ และเมื่อถามถึงกรณีที่แพทยสภาออกมาระบุว่ามีเอกสารที่บ่งบอกว่านายทักษิณป่วยไม่วิกฤตจะต้องขอเอกสารตรงนี้มาเพิ่มเติมหรือไม่ นายสมศักดิ์กล่าวว่าในส่วนนี้แพทยสภาได้พิจารณาไปทั้งหมดแล้ว และยังไม่ได้มีการเสนอมายังคณะกรรมการสภานายกพิเศษ และเรื่องนี้มีความเกี่ยวข้องกับกฎหมายมาตรา 157 ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับคณะกรรมการแต่ละชุดค่ะ จึงต้องพิจารณาให้ดี อำนาจหน้าที่ของเรามีเท่าไหร่ก็ต้องเท่านั้นค่ะ